สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 มกราคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือทางฮาร์วี่ย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวหายหน้าจากทีมไปยาวนับตั้งแต่เกมกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ หลังจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ปรับบทบาทของเจ้าตัวจากตัวริมเส้นให้ขยับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคอยปั้นเกมอยู่ที่กลางสนาม แต่ว่าเขาก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจนต้องเข้ารับการผ่าตัดและรักษาตัวยาวมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนจะเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้อีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ อย่างที่ผมได้นำเสนอข่าวสารของเขาให้เราได้รับทราบกันมาเป็นระยะ ในตอนนี้พรีเมียร์ลีกเองก็มีช่วงพักเบรกพอดีซึ่งจะทำให้เอลเลียตมีเวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาให้กลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมอีกครั้งยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลคือการลงสนามในศึก FA คัพรอบที่ 4 ที่จะเจอกับทางคาร์ดิฟซิตี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ล่าสุดเอลเลียตเองก็ได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ส่วนตัวของเขาออกมาสื่อข่าวส่งความให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันถึงความคืบหน้าของอาการของเขาโดยเขียนข้อความสั้นๆแต่ได้ใจความ เจอกันเร็วๆนี้นะชาวเดอะเรดทั้งหลายพร้อมด้วยอีโมจิหน้ายิ้มและเขียนต่อไปอีกว่าขอให้เพลิดเพลินกับช่วงพักเบรกปิดท้ายด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีแดงโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ทั้งนี้แม้ว่ามันจะยังไม่มีการระบุว่าเวลาที่กลับมาลงสนามได้แน่นอนของเขาจะเป็นช่วงใดกัน แต่ตามการรายงานข่าวจากทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับ The Athletic ก็เชื่อว่าเอลเลียตน่าจะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในเดือนหน้าหรืออย่างช้าคือต้นเดือนมีนาคม ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าเรื่องราวอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันกับหนึ่งในแข้งคนสำคัญสำหรับแผงกองกลางของเรา เขาคนนั้นก็คือติอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์เท้าช่างทองนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวยังไม่ได้กลับมาลงสนามให้กับทีมเลยตั้งแต่เกมกับทางนิวคาสเซิลเมื่อเดือนธันวาคม จากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และได้รับบาดเจ็บสะโพก ล่าสุดเบนเดนเนลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บและกรอบเวลาที่ติอาโก้จะกลับมาช่วยลิเวอร์พูลได้อีกครั้ง ผมคิดว่าเกมกับคาร์ดิฟซิตี้ในศึก FA คัพรอบที่ 4 จะเป็นเกมที่ดีในการกลับมาคืนสนามอีกครั้งของติอาโก้ อัลคันทาร่านะ เดนเนลี่ตอบคำถามของนักข่าวถึงประเด็นนี้ สิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังพยายามทำอยู่ก็คือการลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุดในการเตรียมตัวของพวกเขา งานทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จะไปอยู่ในสนามซ้อมทั้งหมด ความเข้มข้นของการแข่งขันในศึก FA คัพอาจจะไม่เหมือนกับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนี่อาจจะเป็นโอกาสให้ทางเยอร์เกนคล็อปให้เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นและลงเล่นสัก 60 หรือ 70 นาที อีกหนึ่งทางเลือกก็คือการให้เขาลงสนามมาในฐานะตัวสำรองตอนช่วง 20 หรือ 30 นาทีสุดท้าย โดยมีเป้าหมายมองไปที่เกมนัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกว่าจะให้เขากลับมาลงเล่นได้ เมื่อใดก็ตามที่เตียโก้กลับมาลงสนามได้อีกครั้ง มันจะกลายมาเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างแท้จริงสำหรับพวกเขาเลยนะ เขาคือผู้เล่นคนสำคัญ และเขาจะสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ เมื่อการแข่งขันฟุตบอลยุโรปหรือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง คุณจะต้องการนักเตะภายในทีมของคุณ ต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีทีมขนาดใหญ่ในเชิงของขุมกำลัง เมื่อเปิดประเด็นว่าด้วยแผงกองกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในตำแหน่งนี้กันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องก็คือเดนนิส ซากาเรียมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางสิงห์หนุ่มบอรุสเซียมุนเช่นกรัดบัคที่มีข่าวว่าทีมของเราให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้ว สถานการณ์ดูจะเป็นใจมากขึ้นเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาเปรยแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่จากสัญญาปัจจุบันของเขาที่เหลืออยู่กับต้นสังกัดอีกแค่เพียง 6 เดือนเท่านั้นและจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ นั่นทำให้มีกระแสข่าวออกมาว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์อาจจะเดินหน้าคว้าตัวเขามาร่วมทีมแบบตัดราคาในเดือนนี้เลยแต่ล่าสุดดูเหมือนว่ารายงานข่าวดังกล่าวนั้นจะไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด เมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรได้ยืนยันชัดเจนเลยว่าหงแดงไม่ให้ความสนใจในตัวซาคาเรียอยู่ในเวลานี้และเขาน่าจะอยู่ค้าแข้งที่ทางบุนเดสลีกาต่อไปมากกว่า นั่นจะไปตรงกับข้อมูลของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของตลาดซื้อขายที่ได้ชี้เป้าเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังลุมแย่งลายเซ็นของเขา ขณะเดียวกันทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ติดต่อไปหาเอเย่นส่วนตัวของซากาเรียแล้วแต่ว่าไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการขณะที่ทางลิเวอร์พูลของเรานั้นไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับเขาในเดือนนี้เลย สำหรับเดนนิส ซากาเรียนั้น FC บาเยิร์นและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังเดินหน้าผลักดันดีลนี้กันอยู่โรมาโนทวีต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พูดคุยกับเอเย่นของนักเตะแล้วแต่ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอใดๆขณะที่ทางลิเวอร์พูลเองก็ไม่ต้องการเซ็นสัญญากับเขาในเดือนมกราคม ดังนั้นแล้วการย้ายมาพรีเมียร์ลีกไม่น่าจะเกิดขึ้นด้านยูเวนตุสก็ต้องการได้ตัวเขาแต่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเรียกร้องค่าตัวที่7ล้านยูโรสำหรับการขายซากาเรียในเดือนมกราคม มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ตกเป็นข่าวลือเรื่องการย้ายทีมมาอยู่กับเรากันไปแล้วข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคนที่มีโอกาสเก็บข้าวของย้ายจากถิ่นแอนฟิลด์ออกไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของโจโกเมสปะกลังเลือดผู้ดีของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เขาก็เคยเปรยออกมาแล้วว่าอาจจะย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นตัวเลือกลำดับที่ 4 ในทีมลิเวอร์พูลตามหลังคู่กระกหลังตัวจริงอย่างเวอร์กิลฟานไดฟ์และโจเอลมาติฟหรือแม้กระทั่งนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่อย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้ นั่นทำให้โกเมสเองรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับสถานะของตัวเองในทีมลิเวอร์พูลณปัจจุบันว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษของเขาได้ ก่อนหน้านี้หนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ก็คือแอสตันวิลล่าที่มีทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของสโมสรของเราไปกุมบังเหียนอยู่ณเวลานี้นั่นเอง มาล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดทางสิงห์ผงาดก็ได้เปิดเผยกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าเจอราร์ดเตรียมดำเนินการเข้าทาบทามดาวเตะวัย 24 ปีอีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ รายงานข่าวชิ้นนี้ยังได้ระบุต่อไปอีกด้วยว่าเจอราร์ดชื่นชมในตัวของโกเมสเป็นอย่างมากและยังหวังว่าจะสามารถตกลงดีลกับต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางลิเวอร์พูลได้ สาเหตุหลักที่ทำให้ทางวิลล่าต้องการเสริมทัพในแนวรับเข้ามาเพิ่มเติมก็เป็นเพราะทางอาเซลตวนเซเบ้ที่ถูกย่นระยะเวลายืมตัวจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและย้ายไปอยู่กับทางนาโปลีตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้แล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันอีกแล้วครับท่าน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ทีมของเราต้องเสียทางจอร์จิโนไวนาลดุมที่ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัว หลังเลือกไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูล นั่นจึงทำให้ซานเชสเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราหมายปอง หลังเขาทำผลงานชิ้นโบแดงด้วยการนำลิวหักปากกาเซียนแทบจะทุกสำนักผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้กระทั่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ได้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริง แต่ดีลดังกล่าวนั้นก็ต้องล่มไปหลังเข้ามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าตอนช่วงซัมเมอร์ ทว่าล่าสุดชื่อของซานเชสก็ถูกเชื่อมโยงกลับมาหาลิเวอร์พูลอีกครั้ง เมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคได้อ้างอิงแหล่งข่าวจากทางเดลี่มิลเลอร์มาอีกทอดหนึ่ง ถึงความสนใจในตัวดาวเตะวัย 24 ปี ปัจจุบันเขาเหลือสัญญากับลิวอีกแค่เพียง 18 เดือนเท่านั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 และก็มีรายงานข่าวออกมาอีกด้วยว่า เจ้าตัวไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดปัจจุบัน ขณะที่ล่าสุดตัวของซานเชสเองก็ได้ออกมาเปรยเป็นในว่า เขาพร้อมแล้วสำหรับการย้ายทีมณเวลานี้ หากมันมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา บางทีเอซีมิลานและอาร์เซนอลอาจจะให้ความสนใจ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมได้พูดคุยกับทางเอเย่นต์ของผม ผมรู้ว่ามันมีสโมสรใดบ้างที่โทรมาหาผม แต่ผมไม่สามารถที่จะบอกชื่อออกมาได้ ซานเชสกล่าว อย่างไรก็ตามผมรู้ว่าผมพร้อม หากมันมีข้อเสนอเข้ามา ผมจะดูว่าข้อเสนอไหน คือข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับตัวของผมเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ